สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาอัปเดตหน้างานคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้อง นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ตอนนี้สวนน้ำก็ดำเนินการไปแล้ว แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เหลือบ่หลายครับพี่น้อง เหลือแต่เก็บงานยาแนวทำความสะอาดนะครับพี่น้อง ด้านข้างๆก็ที่ปรับระดับเทปูนนะครับ เทปูนปูกระเบื้องครับด้านหน้าข้างๆนะครับผม เราติดตามชมนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนั้นสวนน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังยาแนวพี่น้อง ยาแนวเก็บทำความสะอาดนะครับ ทางด้านนี้ก็คือเป็น เป็นทางน้ำคล้ายๆว่าน้ำมันลงนี่ครับพี่น้องมันก็สิเต็มมันสิที่ยังสิครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นอีกนะครับผม ครับถ้ามันเต็มมันก็จะลงแบบนี้นะครับผม ด้านบนก็เหมือนกัน เป็นทางไง เวลาน้ำเทปุ๊บก็น้ำก็กระจายกระจายออกนะครับผม ทางด้านนี้จะเป็นอุโมงค์น้ำพี่น้องอุโมงค์น้ำจะมีสองข้างนะครับผมครับสองข้างนะครับสไลเดอร์จะมีอยู่สองจุดจุดด้านบนกับจุดด้านในน้ำนะครับผม ตรงสระด้านนี้เป็นสระแห้งพี่น้องสระแห้งน้ำไม่มาเยอะนะครับน้ำไหลไหลวนเรื่อยๆครับผมนี่นะครับผม ประมาณนี้ ทางด้านร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารกะตอนนี้ กำลัง จะเตรียมตัวมุงหลังคานะครับผม เตรียมตัวมุงหลังคาพี่น้อง พอหมู่บ้านได้สั่ง มาลง แผ่นหลังคาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ว่านขึ้นกันไล่แข็งนะครับผม ไล่เชื่อมเหล็กเชื่อมแข็งนะพี่น้องว่ายังไงนะครับผมตัวใดที่เป็นเราที่ยังไม่เชื่อมก็ไล่เชื่อมหมดแล้วนะครับเมื่อวาน เตรียมตัวมุงหลังคานะครับ ร้านอาหารก็เหลือ ไอ้ประมาณน่าจะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมตอนนี้เหลือฉาบนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เป็นแผ่นหลังคา นะครับเป็นแผ่นซีแบบนี้ เป็นแบบหลังคาแบบชิปล็อกนะครับผม มีฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับ ความร้อนด้วย ที่โฟม นะครับผม จุดนี้กับบรรยากาศร่มนะครับร่มวีวี ลมหนาวมาแล้วนะครับผม ที่เคลียร์พื้นที่ปรับระดับให้น้องนะครับผม นี่ก็พื้นที่ด้านนอกก็จะเป็นส่วนของเจ้าของบ้านทำเองนะครับผม ส่วนของสวนน้ำก็คือสวนน้ำไปนะครับผมอันนี้ก็ดีเดี๋ยวจะเอาสร้างเขานะพี่น้องทำเทอร์เรสด้านข้างสระนะครับผม ก็จะมีร่องน้ำพี่น้องร่องน้ำรอบๆรอบๆสระแล้วก็วนลงนะครับผมที่ บ่อพักน้ำนะครับ ด้านในร้านอาหารก็ เดินไฟแล้วพี่น้องเดินไฟต่อไฟเรียบร้อยแล้วผมเหลือแต่จ้ำปลั๊กเข้านะครับผม ครับ ก็เดินไฟสามเฟสเขาแล้วพี่น้องเพราะว่าที่นี่เขามีไฟสามเฟส ครับ สร้างก็เดินไฟลอดใต้ดินมาแล้วครับผม ใส่สายที่แบบดีอย่างดีนะครับผม ครับ นะครับพี่น้องใส่ท่อ พี อี ครับท่อ พี อี นะครับผมท่อไฟ พี อี อย่างดีเลยนะครับ ประมาณนี้สไลเดอร์ก็จะอยู่ประมาณนี้วันนี้ทีมงานเราก็จะไปที่โคราชนะครับวันนี้กำลังเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ นะครับผม ทาง มาดูสไลเดอร์กันสไลเดอร์กัน ช่างนาย เฮ็ดบันไดบ่ โอ้ซื้อเหล็กมาใหม่บ่นี่ โอเค ข้างล่างนี้จะเป็นห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องพี่น้องอันนี้เป็นห้องเครื่อง ห้องเครื่อง มันเป็นถังก็จะมีถังพี่น้องสำหรับบำบัดน้ำวนเข้ามาแล้วก็วนกลับคืนใช่ครับผม เป็นเครื่องบำบัดน้ำนะครับผม สูตรเกลือพี่น้องสูตรเกลือ นะครับ จะเป็นบันไดโอ้ทำไมละแนวตัวนี้ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูสตูดิโอนะครับผม สตูดิโอก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวบ่หลายพี่น้อง งานก่อฉาบก็แล้วแล้ว งานเหล็กมุงหลังคาก็เสร็จแล้วนะครับผมเหลือแต่งานด้านล่างนะครับผม ไปดูกันว่าทีมช่างทำอะไรนะครับตอนนี้ บรรยากาศดีแห้ง กำลังจับระดับนะครับผมจับระดับน้ำ นะครับ กำลังปรับดินพี่น้องปรับดินเทพื้นนะครับผมตรงนี้เท เทพื้นใหม่หมดเลยนะครับผมในห้องนี้เทพื้นใหม่หมดเลย นะครับ ท่านนั้นนี่ก็จะเฮ็ด ชั้นลอยนะครับผมชั้นลอย เฮ็ดเป็นชั้นลอยพี่น้องครับชั้นลอยอยู่ห้องนี้นะครับผม ชั้นลอยความสูงประมาณสามเมตรนะครับผม สามเมตรรถตู้รถบัสวิ่งเข้าได้แล้วครับรถตู้รถบัสนะครับ ตอนนี้ก้นหลุมแล้วหาระดับแล้วโอ้ ได้แล้วพ่อระดับ กำลังหาท่านเห็นบ่ ความลึกมาตรฐานนะครับผมนี่ หกสิบเมตร หกสิบเซนหกสิบเมตร หกสิบเซนครับพี่น้องสี่สิบคูณสี่สิบนะครับผม ถ้าเฮ็ดตะกร้ออย่างดีครับพี่น้องทำตะกร้อลงไป นะครับ เพื่อความแข็งแรงของเสานะครับ อันนี้ไม่ได้รับนักหลายพี่น้องเขาไม่ต้องเฮ็ดฐานแพครับพี่น้องเขาทำเอาฐานหนึ่งเสียพ่อครับผม นะครับ เราต้องทำฐานแพได้ กว้างนี่พี่น้องกว้างมากนะครับ เตรียมตัวทำชั้นลอย จะวางเสาไว้ก่อนพี่น้องวางเสาไว้ก่อนสี่ต้นนะครับผมก่อนที่เข้าแบบ เข้าแบบนะครับแบบมาสูงวันนะครับ ก็จะเข้าแบบเทปูนไปก่อนนะครับผม นี่ครับ พอวางเสาแล้วปุ๊บ เทปูนเสาเรียบร้อยแล้วก็ที่เข้าแบบเทปูนก่อนนะพี่น้อง เทปูนแล้วเบิร์ดเขาจะเทสันร้อยแบบนี้จะเชื่อมได้เทสันร้อยนะครับผม ไปตาม step ครับพี่น้องไปตาม step step นะครับ มันจังแน่นนะครับ กระสีเบิร์ดหลายคิวอยู่พี่น้องความหนาสิบเซนนะครับผมความหนาสิบเซน ประมาณสิบเซน ไม่เกินสิบเซนนะพี่น้องไม่เกินสิบเซน นะครับ เสาต้นเสาก็เอาแบบดีพี่น้องเป็นเสา H beam นะครับผม เสา H beam อย่างดีเลยความหนาความแข็งแรงนะครับ เนี่ยพี่น้องเป็นเสา H beam แบ่งครึ่งนะครับผมสามเมตร นะครับ เหล็กกับใส่ยางหนาพี่น้องเหล็กหนานะครับผมเพื่อความแข็งแรงอนาคต นะครับ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเทปูน เดี๋ยวให้มาอัปเดตให้ดูนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทีมช่างนะครับผม ตะกร้อเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตะกร้อลงในหลุม ตรงนี้ คาดว่าเทปูนก็ซื้อประมาณสองวันน่าจะเสร็จนะครับสองวัน เทปูนสองวันนะครับก็จะเข้าแบบสองฝั่ง เข้าแบบสองฝั่งเทเทอย่างละฝั่งครับพี่น้อง รถปูนก็จะถอยเข้ามาช่องกลางนะครับรถปูนจะถอยเข้ามาช่องกลางนะครับผม ก็จะเทไล่ออกจากทางนู้นไล่ออกมานะครับไล่ออกมาด้านหลังครับผม น่าจะเป็นสองวันเสร็จนะครับ แบบลึกพี่น้องแบบลึก ลึกอย่างดีเลยครับ ได้หรือยังได้หรือยัง
ยังยังยัง
ลงอีกบ่ ครับวิธีหา
อย่างหนา
หาพื้นนะครับผม คือระดับน้ำพี่น้องนะครับผมให้มันซ้ำกันครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
เราตั้งเสาเราต้องเทดินเพราะหันประเทศดินหันไม่ดินมันจะเป็นสนิมพี่น้อง ต้องเทดินเทดินไว้นะครับผม นะครับ เราเอาลงเลยสนิมกินขาดได้พี่น้องนะครับผม โอเคครับผมวันนี้มาอัปเดตสตูดิโอสวนน้ำร้านอาหาร ให้เบิ่งนะครับผมก็งานก็คืบหน้าไปทุกวันนะครับผม อัปเดตช่วงนี้วันนี้ร้านอาหารก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วนะครับผมสตูดิโอก็ใกล้เสร็จแล้ว เหลือแต่งานด้านล่างพี่น้องบัดนี้นะครับผมยังบ่หลายแล้วครับผมยังแต่ชั้นลอยแล้วก็เทปูนจำนี่พี่น้อง แล้วก็ประตูทางเข้าเข้าออกนะครับผมนี่ประมาณห้าหกจุดโอเคเหลือแค่นี้นะครับผม ส่วนด้านบนจะเป็นอีกทีมหนึ่งเข้ามานะครับผมเป็นทีมแอร์ ทีมแอร์แล้วก็ทีมทีมซับเสียงนะพี่น้องทีมซับเสียงจะเข้ามาอีกชุดหนึ่งนะครับผม แอร์เขาไล่เข้าๆไว้ประมาณสิบห้าตัวนะครับผมเห็นบอสแจ้งไว้นะครับประมาณสิบห้าตัวนะครับผมแล้วก็จะมีช่างไฟมาพร้อมแอร์ว่าเออโหลดขนาดไหนจะมีจุดไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวสั่งนะครับเพื่อนอัปเดตให้เบิ่งเลยๆครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงสั้นเท่าก่อนพบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีครับผม